คุณดูนั่นสิ
อืม
ตูดแบบแน่นๆแม่งโคตรปลาภาษาอังกฤษฟิตอะ
อื้อหือมันโชว์
มีการขมิบด้วยนะประเด็น
โอเค
เดินไหมครับดองดองดอง ดองดองดอง ซ้ายเคลียร์ขวาไม่รู้
ล็อกซ้ายไม่อยู่
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันมาเข้าอุ้ยระวังระวังอุ้ย
อุ้ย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  มันยิงมันยิงมันยิงมัน
โอ้
วู้
โหวิ่ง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 
วิ่ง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  นั่นดิ เย้เคเด็กหัวร้อนนายรับเราเข้าหน่อยใคร นะครับผมสเปซ
ปาบ
ปาบปาบปาบ โอ้ย
มาอย่างรวดเร็ว
ภูมิใจเสนอ Task Force ก็สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมนะครับ Pokpong Island แล้วก็อยู่ในเกม Roblox นะครับใน map ของ SCP Task Force ภารกิจสำหรับในวันนี้นะครับผมคือการเข้ามารักษาความปลอดภัยในพื้นที่ Site สิบเก้า ปัจจุบันณตอนนี้ถูกล้อมไปด้วยกองกำลังของ Chaos Insurgency และ Class D เรานะครับผมมีเวลาจำกัดเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้น นะฮะที่จะเข้ามาควบคุมในพื้นที่แห่งนี้ครับผม หลังจากที่เราโรยตัวลงมาจาก Black Hawk นะครับในเวลาประมาณเช้าตรู่และที่สำคัญไอ้นี่นี่มันคืออะไรเนี่ย ไอ้มาดูดิ มันคืออะไรเนี่ย
ดาบไฟฟ้า
เยเคเอ้ยอัศจรรย์มากนี่อาจจะเป็น SCP อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม โอเคนี่ฮะ
ทุกอย่างเป็น SCP ได้
อันนี้เฮลิคอปเตอร์ Black Hawk นะครับจอด standby ตรงนี้และกำลังจะเช้าแล้วด้วยเฮ้ยเยี่ยมเรามาดู พระอาทิตย์ขึ้นกันดีกว่าอ่าเจ๋งเจ๋ง
ชิวเกิน
ใช้ได้ครับผม เต็มสิบผมให้สิบเอ็ด เยี่ยมมากครับผมนี่คือเกม Roblox เราจะสังเกตนะครับว่าจะมีคำสั่งอยู่ตรงจอขวา ในการกด R ค้างนะครับจะเป็นการเช็คกระสุน ดูครับผม เย้เค สามสิบนัดโคตรเจ๋งกด Y เป็นการลดปืนลง นะครับ โอเคครับผมอะไรผิดพลาดเนี่ยเราก็วิ่งกลับขึ้นฮอโอเคไป เอ้ยก่อนจะไปครับผมมาดูเครื่องแต่งกายกันก่อน มีอะไรบ้างเราขอเช็คคุณหน่อย หมวกยุทธวิธีนะครับ เวสหรือเสื้อเกราะนั่นเองมีกระเป๋า First Aid และนี่ครับผมผมชอบตรงนี้มากกระเป๋าน้ำ แล้วก็ซิปนะครับ เหมือนเป็นกุญแจมือชั่วคราวเอาไว้จับพวกเชลย ส่วนอาวุธปืนครับผมเป็น เอ็ม โฟร์ เอ วัน แต่งค่อนข้างเต็มเลยนะครับทั้ง Silencer Grip Laser และ Dart โอเคป่ะ Let's move out Come on let's go Let's go
ตามวิวย่องเบา
Let's go ไหนดูการวิ่งหน่อยสิเย้เท่ท่าวิ่งโคตรเท่ วิ่งแบบย่องเบานะครับ การวิ่งแบบหล่อเท่
ไร วิ่งแบบไร้เสียง
ใช่วิ่งแบบไร้เสียงไม่มีเสียงเลยครับ โอเคนี่คือประตู Site สิบเก้า
อ่ายังไงสายสิบเก้า
โอเคเราถึงหน้าประตูนะครับ กด F นะครับเป็นการเปิดประตู Damn it it's locked เราต้อง improvise แล้วนะครับเราต้องหาเส้นทางใหม่ เราไปประตูทางซ้ายครับไป
มีทางเลย
let's go
นำเลยกัปตัน
ระวังด้วยตามกัปตันมา
เฮ้ยเห็นคัสดี้หนึ่งคน
ไหน อยู่หลังประตูเหรอ
อ่า
เราสามารถกด E key ในการเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับนึกว่า Lambo หก คลาส D หนึ่งคนเราพร้อมบิสนะนะ
อืม
สาม สอง หนึ่งไป Enemy down
มีหรือเปล่า
ไม่แน่ไม่แน่ ตามหลังผมมา เช็คขวา ยังมีขวาอีก
กล่องกระสุน
class D หนึ่งคน
กระสุน
โอเคแตก
เออเป็นลม
class D หนึ่งคน
เฮ้ยมีสอง ซ้ายร่วง
เยี่ยม nice shot reload ครับ
เออ ตอนนี้มีกล่องกระสุน
มีกล่องกระสุนด้วยครับผมเก็บมา
อ่า เฮ้ยนั่น
นั่นใครน่ะ
คนใครอ่ะ
เราพบบุคลากร SCP
ผมไปช่วยเด็กเขา
Hey you are you alright เขาจะปลอดภัยไปช่วยเขาเปิดประตูไปเลย
โอเค อ่า
จากนั้นนะครับเราต้องทำการจับเขา ในการกดตัว H นะครับเป็นการใช้ซิปครับผม กด H เลยฮะ นี่มัดเขาไว้ คุณรออยู่นี่นะเดี๋ยวผมจะกลับมาแล้ว
อืม
จะปิดคำสั่งก่อนรู้สึกว่ามันเกะกะมากนะในการกดตัว B อ่าคำสั่งก็จะหายไปแล้ว
โอเค
เราจะพร้อมเปิดประตูแล้วสาม สอง หนึ่งเข้า
เคลียร์
มีประตูหนึ่งบาน เล็งรอไปเลย
อ่า
โอเคไม่มีใคร
เลย Get in
Get in
เฮ้ยมีมีปืนมีแขนโผล่
เฮ้ยแคนโพยิดเค
<laughs>
It's amazing ยิงแม่งเลย
เฮ้ย เฮ้ย
โอเคตาย
เออ น่าจะร่วง
อันนี้รู้สึกจะเป็นที่ฆ่าเชื้อนะครับ แจ๋วแจ๋วหุ้ยนี่คือเกม Roblox ที่มันทำออกมาเยี่ยมมากๆเลยนะครับเล็งไว้เพื่อมีศัตรูอีกหนึ่งตัวอยู่หลังประตูนี้
เอาขวาไปอยู่
โอเคเคลียร์เฮ้ยนั่นใครน่ะ เฮ้ยแก
เฮ้ยเฮ้ย
stop จะทำอะไรนะเพื่อนนั่นผู้หญิงนี่หว่าเอ้า
เออเอ้า
damn it ไอ้เลวนี่
เฮีย
อือหือ
ไปแล้ว
ทำอะไรได้ไหม ไม่ได้กระจกกันกระสุน ไอ้เลวนี่มันไม่ตายดีแน่นอนครับผมมันยิงผู้หญิง ในห้องนี้ด็อกเตอร์เอ้ยผู้สาว
โอ้โอ้
คุณปลอดภัยแล้วไม่เป็นไรนะสาวน้อย ทำการมัดเขาไว้นะครับ เราไม่รู้ว่าเธอคนนี้อาจจะเป็นคลาสดีก็ได้อาจจะไปขโมยเสื้อนักวิทยาศาสตร์มาใส่ ไปนำเลย
โอเค อันนี้มีคลาสดีอยู่ ตอนนี้เห็นอยู่หนึ่งนาย
เดี๋ยวไหมเดี๋ยวเช็คกระสุนก่อน กระสุนสิบเก้านัดได้อยู่
กระสุนสามสิบนัด
อุ้ยอู้มันยิงแล้ว
ล็อก
มันยิงทะลุประตู ได้บาดเจ็บนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร
ล็อกขวาไว้อยู่ ล็อกซ้ายไว้อยู่
พร้อมเปิดประตูแล้วนะ
ทางซ้ายมี
สามสองหนึ่ง
ล็อกไว้แล้ว ล่วงหนึ่ง
ลูกอีกหนึ่ง
รีโหลด
ไปตูก่อน reload เราเล็งแบบใช้เลเซอร์บ้างดีกว่านี่อย่างกับ Call of Duty ซ้ายเคลียร์แต่ผมเห็นปืนโผล่อยู่ มันคือ Chaos Insurgency
ตอน
ตายโอเค
เอือโห ถึกอยู่นะเนี่ย
เราจะต้องมาปิดสัญญาณเตือนภัยก่อนเนาะ
โอเค กล่องกระสุนด้วย
เก็บหมดเลยครับเช็คกระสุนให้พร้อม
สามสิบนัดเต็ม
ตรงนี้มันไปไม่ได้ครับ แสดงว่าไอ้พวกนักโทษนั้นมัน สร้างสิ่งกีดขวางเอาไว้ ต้องลงลิฟต์ปะ
ไปลุยกัน
ไปกันเถอะ
Move in
Move in ปะ
อ่า
โอ้ เราไม่รู้ว่าข้างล่างนี้มีอะไรบ้างเตรียมตัวให้พร้อมนะคุณพิสุทธิ์ โอเคนะครับอุ้ย
อุ้ย
อ๋อนี่น่าเป็นการโหลดฉาก เป็นไปได้นะ <laughs> จู่ๆก็กระตัวก็ จู่ๆตัวก็กระโดด โอเค โอเคเราต้องระวังนะครับเหมือนทางการเราจะส่ง SCP เก้าสามเก้า นะครับแล้วก็ don't kill นะครับอย่าไปยิง SCP เก้าสามเก้า ก็คือไอ้จิ้งจกสีแดงนั่นแหละ มันเป็นอะไรที่โคตรอันตราย
ถึงแล้ว
ไป let's go move out move out
เราต้อง
ภารกิจนี้ต้องเป็นภารกิจ
เตล
stealth ซ้ายเคลียร์ ขวาร้ายซ้ายดีเฮ้ย
เฮ้ยโอ้นั่น
ซ้ายซ้ายซ้ายย่อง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 
ว้ายเฮ้ย
quiet quiet โอ้โหดูนั่นสิ
โอ้โหดาก
ตูดโคตรฟิต อือหือ ไปไปไปย่องย่อง
โอเคเดี๋ยวดูหลังไว้ให้
เราไม่อยากไปทางนั้นนะครับแม่งโคตรอันตราย ดูสิ มันจะเดินกลับมาก็ได้ไปทางซ้าย
ล็อกไว้อยู่
ค่อยๆใจเย็นๆไปตรงนี้ตัน ไปทางนู้น
ฮะ
ตรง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 
โอเค
โอเคมันไปละดี หุย
หุ้ยเสียงอะไร
มันฮัลโหลใส่
ตกใจหมด
เฮ้ยนี่นี่นี่ข้างหน้า
เฮ้ย
Quiet คุณดูนั่นสิ
อืม
ตูดแบบแน่นๆแม่งโคตรปลาภาษาอังกฤษฟิตอะ
อื้อหือมันโชว์
มีการขมิบด้วยนะประเด็นเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
come back come back come back
เฮ้ย
no no move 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 move
โอ้ย
อือหือ
อื้อหือโชว์ดากแบบระยะใกล้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันตรายมากตามมาตามมา
อ๋อ no no
อย่าส่งเสียงอย่าส่งเสียง เราได้รับการฝึกมันเป็นอย่างดีอย่าไปกลัวมัน นะเราคือ MTF Mobile Task Force แค่นี้ถือว่าเรื่องขี้ๆ
สมมติแดดอ่ะ ยังพูดอยู่เลย
ตรงนี้เป็นห้องโล่ง มันตามมาไหม
มันไม่ตามมา
โอเค
โอเค
นำมาเป็นเรื่องที่ดี
ดูหลังให้อยู่
เช็คขวา ขวาเคลียร์ น่าจะปลอดภัยแล้วแหละ
โอ้
ไปเดินเลย
<chuckles>
อันตรายมาก ถ้าเป็น Original SCP Containment Breach นะคือแบบ ไล่ฆ่านี่แบบน่ากลัวมากมีเอกสารด้วยว่ะ
โอ้
มันคืออะไร
เฮ้ย
เว้ย มันอยู่ตรงหลังกำแพงนี้ ไปดีกว่า นี่โคตรน่ากลัว คาสดีหนึ่งคนอย่าเพิ่งยิง ไม่รู้มีปืนหรือเปล่าหยุดหยุดหยุด stop help ช่วยด้วย ระวังนะระวังนะ
วัด
ซิปมันเลยโอเคเยี่ยม
โอเค
แกลอยตรงนี้นี่แหละ
เฮ้ย ขาโผล่ตรงนี้ระวัง ขาโผล่อยู่ตรงนี้
ดีละดีละให้มันยืนอยู่ตรงนั้นไป
<chuckles>
ถ้ามันถือปืนนะฮะผมเราจะยิงเขาทันที ไม่ได้ไม่ได้ไอ้พวกที่ไม่ถือปืนก็จับแล้วก็นำไปทดลองต่อ <laughs> เราไปเช็คขวากันก่อน ขวามีประตู เช็คหลังประตูก่อน มุมทึบ ขวาเคลียร์
เฮ้ย
เปิดประตูปั๊บเข้าเลยนะ
มี คาซี
ไหน
ข้างหน้า
Let me go
มีมีอาวุธ
หยุดเลยคุณผู้หญิง เดี๋ยวดูสิมีอาวุธหรือเปล่า มาเลยซิปแป๊บ มา
มีโซฟาพร้อม
อยู่คนเดียวเนี่ยแถมมุมมืดป้าป้าสวิงอ่ะรู้จักเปล่าหนูสวิงอ่ะ ไป เราต้องทำภารกิจก่อนอย่าเพิ่งมาเสี้ยนตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ หลังประตูตรงนี้นี่แหละน่าจะมีประเด็น เช็คกระสุน สามสิบนัด
สิบนัดเหมือนกัน
โอ้โหแม่ง ห้องโคตรโล่งเลยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยมีเสียงปืนทางขวา
เห็นละเห็นละ
ข้างหน้ามีคลาสสิกล็อกไว้อยู่
พร้อมเปิดประตูแล้วนะ
โอเค
สามสองหนึ่ง
ลวงหนึ่ง
ลงอีกหนึ่ง
ลวงสอง รีโหลด
ระวังด้วย
ดูขวาให้อยู่ขวามีบุคลากร
โอ้โอเค คุณครับคุณครับหยุดก่อน โอเคยืนยกหัวไว้เฮ้ยคัสดี้ โอ้ผมบาดเจ็บผมบาดเจ็บ Damn it ต้องกด G พันแบนเดดครับ
ล่วงแล้ว
อ๋อ ไอชาติชั่วนี่มัน ยิงซ้ำอ้าวลูกกระสุนหมดอีกอ้าวมันหายไปแล้ว
เอาหาย ของอะไรหรือเปล่า
มานี่แล้วใช่ไหมโอเค เดี๋ยวขอดูบัตรของคุณหน่อยแม่งอ่านไม่ออกเป็นขีดเส้นๆ ไปไปไประวังด้วยนะครับ เมื่อกี้นี้ยิง Chaos Insurgency เป็นหนึ่งคน มันน่าจะมีอีก เฮ้ยมีไงตรงนี้
ปืน
ทางซ้าย
ปืนโผล่ เฮ้ยระวังด้วย
ซับดูนอ้าวยิงติดกล่อง ตายไหมยิงมาเลย
เฮ้ย ยิงไม่ยิงไม่โดน
เคตาย
เออ <laughs> กว่าจะเป็นลม
บั๊กค่อนข้างเยอะนะครับเกมนี้ ถือว่าทำออกมาได้ สุดยอดไปเลยเก็บกระสุน
โอ้กล่องกระสุน เฮ้ยข้างหน้ามันมีเห็นคน
ข้างในมีคนโอ้ โอ้โห Chaos Insurgency อย่างเยอะ พร้อมเปิดประตูแล้วแล้วก็นำไปเลยแบบหนัง The Matrix
ทราบแล้ว
ป๊าบ ตาย reload
เออ
fire rate ปืนนี้แบบ
รีโหลด
ไวไวมาก ตาย
เฮ้ยมีปืนโผล่ขวา
เฮ้ยศูนย์หมด
ร่วง
บาดเจ็บอีกแล้วให้ตายเถอะ พัน bandage แป๊บ
บาดเจ็บเหมือนกัน
โอเคพัน bandage ไว้ ขวาเคลียร์ซ้ายไม่รู้
เฮ้ยมีปืนโผล่ระวัง
What's up ดูนตายไป
เออเป็นลม ตายท่า
ห้องนี้อะไรเนี่ย
อุ้ย
โอ้ห้องนี้มันโคตรน่ากลัว
เจ็ดหนึ่ง
ดูจากฝีมือแล้วไม่น่าจะใช่ SCP นะ มีปลอกกระสุนแล้วก็รอยกระสุน นี่สัญลักษณ์ น่าจะเป็นของ Chaos Insurgency มั้งเนี่ย มันจับตัวใครไปก็ไม่รู้เก็บเอกสาร
มีคีย์การ์ดด้วย
โอเคเก็บมา เก็บสิ โอเคเราได้คีย์การ์ดของ โอ ไฟว์ มาแล้ว นะครับ เหมือนว่า เห็นแต่ Chaos Insurgency น่าจะถูกลักพาตัวไปแล้วนะครับ สภาโอไฟของเรา บุคลากรนะ แต่ช่างมัน
มีกล่องอะไรกล่องเปล่า
มันคงไม่ฆ่าง่ายๆหรอก น่าจะจับตัวไป เค้นความลับสักอย่าง โอเค เช็คกระสุน เต็มแม็ก
โอ้โห รถชายอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอู
เฮ้ยข้วา มองด้วย
ตายหมด อีกหนึ่งตัว ตาย
โอ้ triple kill
หมดแล้ว ไม่น่าจะมีอะไร
ข้างหน้าเห็นคลาสดี
นะโอ้เยอะมาก
เฮ้ยล็อกไว้อยู่
เปิดประตูแล้วนะ ยิงเลย
อุ้ยบาดเจ็บบาดเจ็บ
พันแผลพันแผล ตายยากมาก
ขวาก่อน
ไอ้พวกนี้มันใส่เกราะ
โอเค
ไหนดูเครื่องแต่งกายของแกหน่อยสิ อ่าแต่งตัวดีใช้ได้นี่
อืม
มันก็น่าแต่งพอๆกับเรานั่นแหละ
เออเอาหายไปละ
ขวาเคลียร์ ซ้ายเป็นทางโล่ง
ประตูด้วย
เป็นโถงยาวนะครับ อันนี้จะเป็นห้อง control room
ห้องควบคุม
อ๋อนี่เป็นห้องนี้ด้วยนี่หว่า ห้องที่เราลงลิฟต์อ่ะมันมาประจบห้องนี้ได้ที่สำคัญ มันน่าจะทุบกระจกแล้วก็เข้ามาได้เลยอาจจะเป็นกระจกในกระสุน ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
น่าจะไม่มีแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วอ่ามีสวิตช์
มีสวิตช์ด้วย
ปิดเลย สับขันโยกครับ น่าจะ mission complete อ่าตัวนี้ไงมันไปไม่ได้
Attention. We are now at DEFCON five. Security lockdown.
โอเค security lockdown นะครับ good work งานดี mission complete
Complete.